กลับมากันอีกแล้วกับการมาจนภัยของเหล่าสี่สหายนักผจญภัยสายรั่วกับเรื่อง Konosuba ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนั่นเอง โดยก็เรียกได้ว่าอนิเมะเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงซีซั่น 3 กันแล้ว ซึ่งตัวของอนิเมะนั้นก็ได้ฉายในวันที่ 10 เมษายนนี้นั่นเอง ซึ่งก็ด้วยเหตุนี้ฮะในคลิปนี้ผมก็เลยจะพาทุกๆคนนั้นไปเตรียมความพร้อมกัน ก่อนที่จะไปดูตัวของอนิเมะซีซั่น 3 กันนั่นเอง และมันจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ก็ไปรับชมคลิปกันมาพร้อมกันเลยฮะ โดยเนื้อหาของตัวซีซั่น 3 นี้ครับ มันก็จะสานต่อเรื่องราวต่อจากภาค The Movie ตำนานสีชาตินั่นเองนะ โดยถ้าจะอ้างอิงจากนิยายเนี่ย เนื้อหาของซีซั่น 3 นั้น มันก็จะอยู่ในช่วงเล่มที่ 6 กับเล่มที่ 7 นะฮะ สำหรับใครที่อยากไปหาอ่านกันก่อน ก็ลองไปหาอ่านกันได้เลยนะครับผม และในซีซั่นนี้เนี่ย มันก็จะว่าด้วยเรื่องราวของ ที่พวก Kazuma นะครับ หลังจากที่พวกเขานั้นได้มีชื่อเสียงเลื่องลือกันไปอย่างแพร่หลายนะ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้สร้างผลงานไว้อย่างมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดหัวหน้าเหล่าจอมาร หรือจะเป็นการหยุดป้อมปราการเดินได้อย่างเดสทรอยเยอร์ ซึ่งชื่อเสียงของพวก Kazuma เนี่ยมันก็ดันไปเข้าหูของเจ้าหญิงไอริสครับ เจ้าหญิงแห่งเมืองหลวงของเรื่องนี้นั่นเองนะ โดยเธอเนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบการมาจนภัยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะออกไปจากปราสาทได้นะ เธอก็เลยชอบฟังเรื่องราวการมาจนภัยของเหล่านักผจญภัยนั่นเอง และในต่อมาครับพวก Kazuma ก็ได้รับคำเชิญจากเจ้าหญิงไอริส ให้ไปงานเลี้ยงของเธอที่จะจัดขึ้นในเวลาต่อมานั่นเอง คือความสนุกของภาคนี้ครับ มันก็จะอยู่ที่พวก Kazuma แล้วนะ ว่าถ้าพวกเขาเนี่ยได้ไปงานเลี้ยงของเจ้าหญิงครับ พวกเขาจะทำตัวยังไง จะไปปั่นไปป่วนงานเลี้ยงของเขากันแค่ไหน และพร้อมกับเรื่องราวต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในภาคนี้ครับ บอกเลยว่าทั้งสนุกทั้งฮาเหมือนเดิมอย่างแน่นอน คือแค่ดูในตัวอย่างก็รู้แล้วล่ะครับว่าหลุดและฮาเหมาะกับเป็น Anime เรื่องนี้จริงๆเลยนะ และนอกจากนี้ครับซีซั่น 3 นี้เนี่ย Megumin และ Kazuma ก็อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คือถ้าจะถามผมว่ามันมีโอกาสไหมที่ทั้งคู่เนี่ยจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นมากกว่าเพื่อน ส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่ามันมีโอกาสนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ 100% นะ เพราะว่าถ้าเราอ้างอิงจากภาค The Movie เนี่ย บอกได้เลยครับว่าทั้ง Kazuma และ Megumin มีฉากจิ้นกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นฉากในห้องนอน หรือจะฉากปิดท้ายที่ Megumin เนี่ยใช้เวทระเบิด และควันก็เป็นรูปหัวใจ คือสิ่งพวกนี้มันก็จะมาเป็นแฟนอย่างเราเนี่ยคาใจกับมันก็ใช่ไหมล่ะครับ ว่าสรุปแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่าง Kazuma และ Megumin มันจะเป็นยังไงต่อไป ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะเป็นมากกว่าเพื่อนแล้วเหรอ และผมเชื่อเลยนะครับว่ากองอวน Megumin เนี่ยต้องถูกใจสิ่งนี้กันอย่างแน่นอนนะ อ่ะแต่ถึงยังไงก็ต้องรอดูตัวของอนิเมะกันนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไปหรือเปล่า โดยในซีซั่นนี้ครับก็จะผลิตโดยสตูดิโอ Drive นะ เป็นสตูดิโอเดียวกันกับที่ทำภาค spin-off หรือภาคแยกของ Megumin นะฮะ โดยสำหรับสตูดิโอนี้ครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับเรื่องงานเผาเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากด้วยนะ เพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยอนิเมะเรื่องนี้มันก็ออกแนวกาวๆอยู่แล้ว เอ้ยไม่ใช่กาวเลยแหละ คือ Konosuba เนี่ยเป็นอนิเมะเรื่องเดียวนะครับที่ผมคิดว่า ฉากกาวๆบวกกับงานเผาเนี่ยมันโคตรเข้ากันเลยนะ <laughs> แต่ถึงจะเผาก็เถอะครับ แต่ก็ขอให้เผาแค่ฉากเก่าๆก็พอนะ อย่าเผาเยอะ แล้วก็อยากให้ทางสตูดิโอนั้นรักษามาตรฐานเดิมในการสร้างอนิเมะเรื่องนี้ไว้อีกด้วยนะครับ เพราะผมคิดว่างานภาพแบบนี้เนี่ยมาลงตัวแล้วฮะ ส่วนในด้านของ staff เนี่ยก็เป็นชุดเดิมแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีการเปลี่ยนผู้กำกับจากคุณคานาซากิทาคาโอมิ ที่เป็นผู้กำกับคนก่อนครับ ตอนนี้เนี่ยได้ย้ายตำแหน่งไปเป็นหัวหน้าผู้กำกับ และก็ได้ให้คุณ ยูจิโร่อาเบะ มารับหน้าที่เป็นในด้านของผู้กำกับแทนนั่นเอง หรือจะสรุปง่ายๆครับก็คือ staff ทุกคนเนี่ยยังเป็นคนเดิมครับ เพียงแต่ว่าผู้กำกับคนเก่านั้นได้ย้ายตำแหน่ง และก็ได้ให้ผู้กำกับคนใหม่ได้มาทำหน้าที่แทนนั่นเอง โดยส่วนตัวฮะผมก็คิดว่าการเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยอย่างนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับ และแถมผู้กำกับคนเก่าเนี่ยก็ยังอยู่อีกด้วยนะ แต่แค่ย้ายหน้าที่เปลี่ยนตำแหน่งกันแค่นั้นเองครับ ต่อมาครับเราก็มากันที่เรื่องของนักพากย์กันบ้างนะฮะ โดยในส่วนของ 4 ตัวละครหลักของเรานั้น ก็ยังใช้นักพากย์คนเดิมอย่างเคยนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรนะ งั้นต่อมาเราก็มาทำความรู้จักกับนักพากย์ตัวละครใหม่กันดีกว่า โดยจะมี 3 ตัวด้วยกัน ได้แก่ ตัวละครแรกครับอย่างเรน ที่ให้เสียงโดยคุณเอดะเลนะ ที่ถ้าจะให้ยกตัวอย่างตัวละครในอนิเมะดังๆที่เธอเคยให้เสียงเนี่ย ก็อย่างเช่น คานาโอะในเรื่องดาบพิฆาตอสูร และเลมอนจากเรื่องมัชเชลนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่ามีอีกหลายตัวละครจากอนิเมะดังๆเรื่องอื่นอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างมา คือต้องบอกได้เลยว่าผลงานการพากย์เสียงของเธอคนนี้เนี่ยเยอะจริง และต่อมาตัวที่2ครับอย่าง องครักษ์ของเจ้าหญิงไอริส อย่างแคลร์ ให้เสียงโดยคุณยาฮากิซายุริ และคนสุดท้ายครับอย่างเจ้าหญิงไอริส ให้เสียงโดยคุณทาคาโอะคานอนฮะ เอาละครับ และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับ Konosuba ซีซั่นที่ 3 นั่นเองนะ ซึ่งทุกคนล่ะครับ หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลทั้งหมดไปแล้วเนี่ย มีความรู้สึก มีความคิดเห็นกันยังไง เกี่ยวกับตัวของซีซั่น3นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะ ผมรออ่านอยู่นะ และผมลืมบอกไปเลยนะครับ คือในซีซั่นนี้เนี่ยก็จะมีการฉายทั้งหมดจำนวน 11 ตอนอย่างเช่นเคยนะครับ เช่นเดียวกับซีซั่น1และซีซั่น2นะ ซึ่งผมก็คาดว่าเขานั้นจะฉายตอนหลักของภาคเนี่ยจำนวน 10 ตอนนะครับ และอีกหนึ่งตอนเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นในส่วนของ OVA นะครับผม และเอาละครับ ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับสำหรับ Anime เรื่องนี้ที่พวกเรารัก ซึ่งมันก็เป็น Anime ชิลๆอีกเรื่องนะครับ ที่มันดูเพลินมากๆเลยนะฮะ และอีกอย่างเนี่ยเราก็จะได้มาดูการตบมุก ความฮาของตัวละคร ความสัมพันธ์ของพวกพ้อง และอื่นๆอีกมากมายครับ ที่ผมคิดว่าโดยรวมเนี่ย Konosuba ก็เป็นอีกหนึ่ง Anime แนว comedy ที่ถ่ายทอดความรู้สึกมายังคนดูได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ซึ่งยังไงก็รอติดตามชมพร้อมกันได้เลยในวันพุธที่ 10 เมษายนนี้สำหรับ Konosuba ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีซีซั่นที่ 3 และเอาละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว แล้วแวะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม